เพราะฉะนั้นนะคนเรานะ เมื่อเวลาได้ประสบ ภัยพิบัติอะไรมาแล้วมันถึงได้เดือดร้อนกันนะ เพราะจิตใจไม่ตั้งมั่น ไม่ได้น้อมใจเข้ามาอยู่ในปัจจุบัน มีแต่ส่งใจวอกแวกไปตามอารมณ์ภายนอก ดังนั้นพอมีเรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นจิตใจตั้งอยู่ไม่ได้เลย ก็หวั่นไหว สะดุ้งหวาดกลัวบ้าง เสียใจบ้าง เศร้าโศกบ้าง หรือว่าโกรธบ้าง ไปตามลักษณะของเรื่องนั้นๆเนี่ย เรื่องเรื่องใดเกิดขึ้นจิตใจหวั่นไหวไปตามเรื่องนั้น พูดง่ายๆ
ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ